ผัดไทยบ้านครูอิ๋วหน้าวัดยอดแก้วโพนพิสัยนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูกะเพราโบราณนะครับนี่ครับโฉมหน้าคนผัดนะครับ โอ้ เส้นสี่กิโล
หอยแมลงภู่ค่ะ เราใช้ไซส์นี้
อืม
อันนี้เอาไว้ทำทะเลรวมนะคะ แล้วก็จะมีทำผัดไทยทะเลรวม ทะเลรวมทอด กุลาดำค่ะ
อืมเอาไว้ใส่ผัดไทย
ค่ะ จานหนึ่งเราใช้ สามตัวขนาดนี้ค่ะ
สามตัว
ใช่ สี่สิบบาท
อืม อันนี้เรียกอะไรเนี่ยพี่
ทาร์ตไข่ค่ะ
ทาร์ตไข่
ขายไม่แพงชิ้นละห้าบาท
โอ้ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมา กินผัดไทยบ้านครูอิ๋วนะครับ ที่โพนพิสัยหน้าวัดยอดแก้วนะครับ ผัดไทยสูตรโบราณมาจากเมืองเลยนะครับผัดไทยเมืองเลยก๋อนะครับ นะครับจุดเด่นของทางร้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ กากหมูนะครับ เอาหมูสามชั้นมาเจียวและได้น้ำมันนะครับแบบโบราณนะครับ ผัดไทยที่นี่ราคาเริ่มต้นตั้งแต่สามสิบบาท ขึ้นไปนะครับ
อันนี้ไซส์เล็ก อันนี้จะมีรสชาติกุ้งนะคะ
ใช่
แล้วอันนี้ไซส์ใหญ่ สั่งจากทะเลจากปราณบุรีค่ะ
อ๋อ
อันนี้ถั่วนะคะ
ครับ
รับรอง คั่วใหม่หอม น้ำมะขามเปียกนะคะ สูตร เมืองเลยแท้ๆเราจะใช้น้ำมะขามเปียกเคี่ยว ในผัดไทยเราก็จะใส่กากเจียวด้วย ความเป็นโบราณจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เราไม่มีหมูชิ้นหมูสับนะคะ แต่เราจะใส่กากเจียวแทน ถ้าหลังสิบเอ็ดโมงครึ่งไปคิวจะยาวมาก
เห็นวิธีการทำแล้วน่ากินมากๆนะครับ หิว หิว มาแล้วครับ โอ้โห
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นใบตอง
เอาแบบนี้เหรอ
ใบตองใบยาวๆ แล้วก็จะจับกินกับคน สมัยก่อนนะคะ
กะเพราโบราณผัดไทยวุ้นเส้น
อันนี้กะเพราโบราณอันนี้ผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูกุ้งสดห่อไข่นะคะ
มาแล้วนะครับ กะเพราโบราณ ผัดไทย แล้วก็หอยทอดครับ ที่โพนพิสัย หน้าวัด ยอดแก้วนะครับอดข้าวมาเมื่อวานนี้วันนี้ต้องกินซัดให้เต็มที่ครับ